ขออนุญาตนะครับขณะนี้ เกิดน้ำท่วม ฉับพลันนะครับบริเวณก่อนถึงสวน ชาติชายหรือศูนย์บริการทางหลวงลำตะคองนะฮะ ถนนมิตรภาพสายเข้าโคราชนะครับ น้ำท่วมสูงมาก รถเล็กต้องพยายามชิดซ้ายนะครับ ด้านนี้ รถ ตอนนี้รถติดขัดอย่างมากครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนโปรดระวังนะครับ ตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลยน้ำท่วมสูงมากครับผม น้ำท่วมฉับพลันนะครับน้ำ สายเข้าโคราชนะครับสายเข้าโคราชก่อนถึงศูนย์บริการทางหลวงลำตะคองนะครับผม น้ำท่วมสูงมากนะฮะรถเล็กพอสัญจรได้นะฮะแต่ต้องชิดซ้ายแต่ต้องชิดซ้าย รถใหญ่มาได้นะครับรถใหญ่มาได้ด้านขวามือนะครับขวามือของท่านมาได้นะครับ